สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 2 ดาบ 1 ไม้เท้า ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการงานใหม่ๆนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเริ่มงานใหม่นะคะนะการทำสิ่งใหม่ๆนะคะ บางคนก็ มีเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะหมดลงนะคะ จะต่อสัญญาใหม่จะเริ่มเซ็นสัญญาใหม่เก่าๆอะไรพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะ The Fool นะคะมีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Judgment คำพิพากษาเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะ ใครรองานก็เรียกว่าจะได้งานแบบกระทันหัน ได้งานแบบคาดไม่ถึง หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้น บางคนนะคะ อดีตที่ผ่านมาซ้อนอะไรมามากมายนะคะทำให้รู้สึก เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทนะคะ รอบคอบนะคะ บางคนก็ปลงๆกับชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ รายจ่ายมักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะ กินทานความซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ แต่การเงินก็ไม่ขาดนะคะ การเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ บางคนนะคะ เรียกว่าเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ หมดไปหาใหม่ได้นะคะ ความคิดของใครบางคนมักจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดอะฟูนะคะเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะยึดติดกับอะไรนะคะนะก็มักจะหมดไปกับเขาเรียกว่ากิเลสนะคะ มีโอกาสซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ อยากได้ ไอโฟนใหม่ โทรศัพท์ใหม่ โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ช่วงนี้ก็จะได้ดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ รวมทั้งมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบคาดไม่ถึงด้วยนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลข โทรศัพท์จะให้โชครวมทั้งนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะ 3 ตัวหน้านะคะ จะให้โชคนะคะ ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 2100 นะคะ 2100 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ หวยคนวันจันทร์10เหรียญคนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะใครรอคอยการเงินอยู่เขาเรียกว่ามีโอกาสได้เงินเป็นก้อนนะคะหรือว่าวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาบางคนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะนะธุรกิจการค้าการขายจะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะ The Death นะคะจบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะนะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายที่ต้องจบลงนะคะนะเกี่ยวข้องกับ ขอโทษเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็จะได้ดีนะคะ6ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนเก่าๆหรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าในเรื่องของการงานเขาเรียกว่าจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะ1ดาบการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่ามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจบางคนนะคะมีโอกาสตัดสินใจ เดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ นะการทำวีซ่านะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะจะได้รับข่าวดีช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญบางคนนะคะได้เงินมาก็อยากจะไปทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับ ทำบุญลงศพก็ได้หรือว่าทำเกี่ยวข้องกับงานศพงานอวมงคลนะคะบางคนไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบายได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรบริวารนะคะฝากท้องฝากครรภ์เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลส่วนทางด้านของคนโสดหรือว่าคนที่มีใครที่ โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยนะคะ ต้องหาเวลานี้จังหวะนี้นะคะขอโทษกันนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข0361นะคะ0361นะคะ ก็ไป คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ3ดาบ4ดาบช่วงนี้คนวันอังคารนะคะบางคนก็เขาเรียกว่าเครียดนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานการเงินหรือบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังรอคอยอยู่นะคะ4ดาบเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอจังหวะรอเวลารอโอกาสหรือรอในสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะ1เหรียญนะคะแต่ด้านของการเงินนะคะคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะใครรอคอยการเงินอยู่รวมทั้งจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะเขาเรียกว่า การค้าการขายวันนี้นะคะ จะขายดิบขายดีนะคะจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้นะคะก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ แฮงแมนทุกขลาภนะคะหนึ่งเหรียญแฮงแมนนะคะเรียกว่าทุกขลาภนะคะบางคนได้เงินมานะคะก็มีโอกาสเสียเงินเป็นก้อนได้ด้วยเหมือนกันหรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะรายจ่ายโน่นนี่นั่นรออยู่เต็มไปหมดแต่ก็ยังดีที่ไม่เขาเรียกว่ายังดีที่มี ความโชคดีเข้ามานะคะนะการเงินที่ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ขายของเก่าๆนะคะนะของที่เอามา ทำเป็นแปรสภาพนะคะเกี่ยวข้องกับการขายออกนะคะหรือว่าบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับประเภท อู่นะคะอู่ซ่อมรถหรือว่านายช่างช่างอู่ช่างซ่อมนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะมากนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลทุบขุดเจาะการก่อสร้างนะคะคนขายประกันมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันอังคารช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงของการรอคอยการผ่าตัดได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้ามีการ ผ่าตัดหรือว่าเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าจะค่อยๆพัฒนาไปนะคะหรือว่าใครบางคนนะคะ เกี่ยวข้องกับอาการปวดหลังนะคะและระบบเกี่ยวข้องกับโรคกรรมพันธุ์ระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะบางคนผ่าฟันอุดฟันถอนฟันนะคะได้ด้วยหรือใครที่คุณผู้หญิงก็เกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะหาเวลาไปตรวจเช็คสุขภาพหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับ ประจำเดือนนะคะมาไม่เป็นเวลาก็ได้ด้วยเหมือนกันหรือใครที่ดูดบุหรี่ช่วงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะหายใจเจ็บคอติดขัดนะคะหายใจไม่สะดวกนะคะมีเสมหะพวกนี้ได้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนก็อาจจะมีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราก็อาจจะไปเยี่ยมคนอื่นนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะช่วงนี้นะคะอายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลข3 4 1 2นะคะ3 4 1 2นะคะ ต่อไป คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ 9ไม้เท้าช่วงนี้คนวันพุธนะคะมีดวงลงทุนนะคะบางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่หรือลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจได้ด้วยนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะหรืออาจจะมี ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์ก็ได้นะคะวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะการค้าการขายจะขายดิบขายดีนะคะก้าวไม้เท้างานเยอะหรือว่ารักและก็หวงแหนเกี่ยวกับกิจการงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ9เหรียญนะคะการเงินดีคนพุธนะคะนะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้หรือเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะสี่เหรียญประหยัดมัธยัสถ์นะคะบางคนได้เงินมาก็อยากจะเก็บอยากจะออมอยากจะแบ่งสรรปันส่วนนะคะเอาไว้ในอนาคตได้ด้วยหรือบางคนเรียกว่ารู้จักค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจเขาเรียกว่า มาจากแดนไกลนะคะโชคลาภนะคะยวดยานผ่านนะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลข0994นะคะ0994นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส3ดาบ5ดาบ ราชินีไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะโชคลาภเขาเรียกว่าช่วง นี้นะคะคนวันพฤหัสจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จหรือบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เกี่ยวข้องกับ ที่ดินนะคะได้จากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในด้านของการงานนะคะยังมีความมั่นคงดีอยู่หรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะมี3ดาบมี5ดาบนะคะ วันนี้จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะระวังคำพูดนะคะระวังความรู้สึกสิ่งต่างๆมีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าการงานวันนี้อาจจะสะดุดล่าช้านะคะความคิดเห็นที่มีโอกาสสวนทางกันนะคะนะช่วงนี้คนวันพฤหัสก็ไม่ค่อยจะยอมด้วยนะคะถ้ามีอะไรก็เขาเรียกว่าความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งต้องเป็นใหญ่นะคะคำพูดของเรามีโอกาสไปเสียดแทงความรู้สึกของคนอื่นนะคะจะทำอะไรวันนี้ต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะ ถ้ามีอะไรก็ขอให้เราเงียบทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสุขภาพช่วงนี้คนวันพฤหัสต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะเจ็บคอนะคะมีเสมหะนะคะกระดูกนะคะนะใครที่ยิ่งใครที่ดูดบุหรี่นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ เจ็บคอพวกนี้นะคะเสมหะนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะใครบางคนก็เรียกว่าเป็นความรักที่โดนขัดขวางนะคะจากคนรอบข้างหรือมักจะโดนคู่ค้าคู่แข่งนะคะอาจจะแย่งชิงกันหรือว่าขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วย ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่นะคะส่วนเลขโรมันนะคะจากไพ่24มีเลข3500นะคะ3500นะคะ ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Moon คนวันศุกร์ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะคะบางคน ตื่นเช้านอนดึกนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกหรือเปล่านะคะหรือบางคนก็เรียกว่าดูหนังดูละครดึกดึกดื่นดื่นต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะหนึ่งเหรียญดวงเฮงนะคะนะช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์เขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะจะค้าจะขายจะพูดจะคุยนะคะจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนะการค้าการขายนะคะ The Death นะคะหนึ่งเหรียญ The Death ทุกขลาภได้ด้วย นะคะ ช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะจะได้รับข่าวคราวนะคะการเจ็บการป่วยนะคะของใครบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ในบ้านนะคะโดยเฉพาะ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะนะจะก็เรียกว่ามีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะเกี่ยวข้องกับงานศพงานอาวมงคลได้ด้วยหรือว่าเขาเรียกว่าข่าวคราวจาก คนรอบข้างนะคะสอง ถ้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะณช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการร่วมหุ้นนะคะนะก็จะได้รับข่าวดีเรียกว่ามีโอกาสได้รับเงินปันผลได้รับเงินโบนัสนะคะแบ่งสรรปันส่วนได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับการฝากท้องฝากครรภ์นะคะบางคนโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบของบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะอายุคนเสียชีวิตจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่24มีเลข8132นะคะ8132นะคะ ต่อไป คนวันเสาร์ วันเสาร์ คนวันเสาร์5ดาบ อัศวินเหรียญช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะมีโอกาส เขาเรียกว่าลงทุนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะกำลังจะ มีการลงทุนเกิดขึ้นหรือบางคนเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ6ถ้วยนะคะธุรกิจการค้าการขายจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมาตลอดลูกค้าไม่หายไปไหนนะคะช่วงนี้นะคะขอให้ใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ลูกค้าพูดปากต่อปากลูกค้าเกื้อกูลอุดหนุนตลอดนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะนะมีโอกาสที่จะได้บางคนเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆไม่ถึงกับขาดมือนะคะรู้จักเก็บรู้จักออมด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะวันนี้การงานอาจจะ โดนขัดแข้งขัดขาไปบ้างหรือว่า เขาเรียกว่าความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะจะทำอะไรวันนี้ก็ขอให้ใจเย็นไว้นะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนทางด้านของความรักของคนที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของ6ถ้วยแต่เราก็ต้องอย่าดื้ออย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่าอีโก้นะคะบางคนนะคะ ถ้าเขาไม่ง้อเราเราก็ให้เขาเรียกว่าต้องลดลงนะคะจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักมาจากแดนไกลนะคะอายุห่างกันหลายหลายปีได้นะคะแถมมีลูกติดให้ด้วยได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะยุยันผ่านอาจจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลข5060นะคะ5060นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ